วางพานพุ่มเสร็จเปิดกรวยนะคะ แล้วก็ ค่ะ
กล้องอื่นถ่ายก่อนได้เลยค่ะ
ว่านมส ทรงเป็นปราชญ์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นโอรสใน 2419 ขณะทรงมีพระชนมษา 5 ขวบ ทรงภาวะหนี้สินพอกพูนได้นั้น ก็คือการจัดตั้งสห 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2459 หลักการและวิธีการสหกรณ์ เพื่อให้สมาชิกราชอาณาจักร ทรงส่งเสริมให้มีการกำหนดระเบียบ
การขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรกรนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จนสามารถเป็น แบบอย่างได้ ผลการประกวด ผลงานระดับจังหวัดได้แก่ 3สหกรณ์ออมทรัพย์ 5